คิดอย่างไรกับการทำรัฐประหารหรือคนทำรัฐประหารครับ
ส่วนใหญ่ได้ดีครับ ซึ่งไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่เคยเจอคำตอบนี้จริงว่ะ โอ้ไม่เคยเจอคำตอบนี้จริงอ่ะ โอ้เจ็บมากเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่ได้ดีนะ
โอ้เจ็บมากเลยอ่ะ
ครับ
อ้าวปิดที่คุณทิมครับผม
ส่วนใหญ่ฉลาดขึ้นครับ ประชาชนต้องฉลาดกว่าเขาเวลาก็ทำรัฐประหารอะไรมันอาจจะไม่ได้ออกมาในรูปแบบเหมือนสมัย ที่เอารถถังออกมาวิ่งหรือปิดสื่อมวลชนเหมือนอย่างที่เรารู้จักในปี 49 ก็ดีหรือ
ครับ
50 กว่าๆที่มันผ่านมาแต่ว่าเขาจะใช้วิธีอีกหลายวิธีอื่นที่
ครับ
ผมใช้คำว่า tyranny of minority แล้วกันก็คือการที่จะทำให้อำนาจสูงสุดของประชาชนเนี่ยถูกสกัดด้วยตลอดเวลาสกัดด้วยกฎหมายถูกสกัดด้วยวิธีอื่นถูกสกัดด้วยการทำลายความน่าเชื่อถือของนักการเมืองคนนั้นนะเพราะฉะนั้นประชาชนก็มีความจำเป็นที่จะต้องฉลาดกว่าเผด็จการให้ได้
อืม อืม
ไม่งั้นเราก็จะต้องกลับไปสู่ใน
อืม
วิธีการใหม่ๆของเขาในการที่จะล้มล้างการปกครอง
ครับคือไม่ใช่แค่ทันอย่างเดียวต้องรู้เหมือนแบบ step ต่อไปของพวกเขาด้วย
อืม
นะครับแล้วก็อย่าไปยอมด้วยเหมือนกัน
ครับ
คุณพนิตาบอกว่าใบยูคาลิปตัสอาบน้ำผึ้งจริงๆ
โอ้โห เราไม่เคยเจอคำตอบนี้จริงๆด้วยอ่ะ
อัน นี้ดีใจหรือเสียใจนะ
<laughs>